สวัสดีครับผมหงเอกเลขพยากรณ์นะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube kruakeforecast และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ เสียงเสียงนก อ่ะโอเค นะครับ เมื่อวานต้องขออภัยทางชั้นเรียนด้วยนะครับว่าผมพิมพ์เลขผิดแต่ผมพูดถูกอยู่นะ <laughs> ผมแค่พิมพ์เลขตรงหัวข้อมันผิดแต่ว่าในทาง YouTube ก็น่าจะน่าจะเลขจะถูกนะครับ อ่ะวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะมาช้านะครับอ่าวันนี้ เจออีกแล้วเลขกลุ่มวันนี้นะครับศูนย์ แปด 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 ศูนย์นะ ผมเชื่อว่าคนขอน่ะนะครับผมเชื่อมาตลอดละหลังๆเนี่ยผมเชื่อมาตลอดว่าตอนนี้เห็นผมทำเลขกลุ่มสามตัวแล้วแล้วก็ เอ่อเห็นว่า เฮ้ยอยากได้ครบทุกคู่เห็น kruakeforecast บอกว่า kruakeforecast ดูเก้าตัวด้วยก็ดูกันหมด ซึ่งศูนย์ แปด แปดหรือว่าไอ้ศูนย์ที่ผมอธิบายในคลิปศูนย์ เก้าไปแล้วนะครับว่า อ่ะเดี๋ยวผมจะพิมพ์เนี่ยผมเขียนมาให้ดูเลยว่าที่ดูนะศูนย์ แปด แปดอย่างนี้นะครับ นะไม่ใช่ศูนย์ แปด แปดตัวหน้านะไม่ใช่นะ จะเป็นตัวที่สองนะครับศูนย์ แปด แปด ศูนย์อย่างนี้หรือไม่ก็ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปดแบบนี้นะครับก็อารมณ์มารวยให้เลื่อนไปอีกตำแหน่งหนึ่งคือไม่ใช่ตัวศูนย์ แปด แปดตัวแรกนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวนี้เพราะว่าศูนย์คืออะไรเดี๋ยวผมจะเขียนจะได้เข้าใจนะครับ ศูนย์คืออะไร ศูนย์มันเป็นบวก ผมต้องเขียนกลับหลังว่าจอมกลับหลังนะ มันจะเป็นแบบนี้ อ่า มันเป็นบวกโอ้หกหกกลับด้านอีก <laughs> ต้องขออภัยเออจะเป็นอย่างนี้ ขอเช็คก่อนว่าจะเขียนถูกไหม โอ้ต้องอย่างนี้ อ่ามันจะเป็นแบบนี้นะเขียนกลับหลังนะครับเพราะว่าจอมันกลับหลังมันจะเป็นบวกหกหกแปดแปดซึ่งมันอ่านรหัสติดกันไม่ได้เพราะศูนย์ไม่ใช่มันศูนย์ไม่ได้คู่กับแปดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากได้คำอธิบายเชิงลึกนะศูนย์ไปดูที่ศูนย์ เก้า เก้านะครับเลขของศูนย์ เก้า เก้าอันนั้นอาจจะผมอธิบายเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมให้ดูเขียนเป็นคำประกอบว่าศูนย์ แปด แปดตัวนี้ไม่ใช่ด้านหน้านะครับ เข้าใจด้วยนะครับอ่าโอเค พอเข้าใจแล้วก็มา <laughs> มาดูกันไม่ใช่นะครับคือผมจะบอกว่าไม่ใช่ แล้วก็เอาไปดูไม่ถูกนะ ไม่ถูกตามแนวผมนะไม่ถูกนะ ไม่ใช่โอ้โหนี่ขึ้นต้นแบบนี้ไปดูของคุยไม่ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่นะ ผมก็ว่าเอ๊ะเห็นขอกันศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะไม่ใช่นะแล้วยังมีอีกนะครับสัปดาห์นี้ เออน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะมีศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกเก้านะไม่ใช่นะ <laughs> เตรียมไว้เลยอีกสัปดาห์หน้านะครับศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกเก้านี่ไม่ใช่นะครับ เป็นตัวที่ถัดมาจาก ศูนย์นั้นตัดออกไปเลย ตัวที่ถัดมานะครับอ่ะโอเค เราเข้าใจตรงกันแล้วไปลุยนะครับเลขกลุ่มนี้นะครับศูนย์ ขอไปขอจับ จับจอนิดนึง จัดระเบียบจอนิดนึงศูนย์แปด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 ศูนย์ผมตั้งชื่อว่าเป็น พลังที่พร้อมจะปลดปล่อยแน่นอนละพลังจากราหูมาเต็มที่ครับแปดแปดคู่กันนะครับใจใหญ่ใจถึงนักเลงเต็มที่เจอที่ไหน เอาที่นั่นนะครับ มาเจอศูนย์แปดแล้วเนี่ยยิ่งมาเจออ่า มฤตยูที่ที่ผมบอกไปแล้วว่ามฤตยูคือความเป็นอนันต์เป็นทั้งทางทางบวกทางลบเพราะนั้นคนเลขกลุ่มนี้จึงสามารถทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำ ที่อยากจะทำ ทั้ง ทั้งที่ตัวเองถนัด หรือไม่ถนัดชอบหรือไม่ชอบไม่รู้ อ่าถ้าอยากทำเห็นปุ๊บอยากทำทำเลย <laughs> ทำเลยเป็นคนที่ถ้าถามว่าเรื่องเด่นเนี่ยเด่นเรื่องอะไร ผมว่าเด่นเรื่องวิธีการทำงาน เขาเป็นคนที่ทำอะไรได้แบบเต็มที่มากๆนะครับเต็มที่มากๆพลังเขาเยอะมากๆแล้วก็เป็นพลังที่สามารถดึง ถ้าเป็นภาษานักกีฬานะมันจะมีเรียกว่าก๊อกเปิดก๊อกสมมุติว่าคุณใช้พลังจนหมดแล้วคุณก็สามารถเปิดก๊อกสองก๊อกสามคือมันไม่หมดอ่ะ มันมีมาเรื่อยๆนะครับ <coughs> แต่ว่าข้อด้อยคือทำทำไปแล้วถ้าเกิดว่า คุณทำจนสุดไปแล้วเนี่ยระวังมันจะหมด <laughs> มันจะหมดจริงๆเอาเนี่ยมันต้องชัตดาวน์ตัวเองนะครับเพราะนั้นก็ให้ระวังระวังเรื่องของการใช้ร่างกายที่เกินเกินกำลังตนเองนะครับ อ่า แต่ว่าถ้าถามว่าเรื่อง งานอะไรต่างๆเขาทำเขาทำได้แทบทุกอย่างครับแต่ว่าข้อด้อยอีกข้อหนึ่งนอกจากการที่ใช้พลังจนหมดแล้วเนี่ยก็คือ <coughs> เขาจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยมีกรอบไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ในการทำอะไรคือขอให้มันเสร็จเสร็จนะครับเหมือนเวลาคนล้างห้องน้ำสังเกตเวลาคนล้างห้องน้ำใช่ไหมเวลาคนล้างห้องน้ำเขาจะแบบว่ามีน้ำยาล้างห้องน้ำมีแปรงขัดห้องน้ำมีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นค่อยๆทำค่อยๆทำให้มันสะอาดถูกไหมแต่ถ้าเป็นคนถูกแปลกๆฉีดน้ำเข้าไปเลย <laughs> หรือถังใหญ่ๆฉีดให้มันเสร็จๆไปเลยนะครับฉีดทีทีที เออตรงไหนสกปรกฉีดทีทีทำความสะอาดใส่ปุ๊บปักปุ๊บปักคือเน้นเร็วอ่ะเน้นเร็วเน้นไวเน้นคล่องเน้นแบบเสร็จเหมือนกัน <laughs> อะไรอย่างนี้ ได้เร็วกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่ว่าความละเอียดจะไม่ค่อยมี แต่ได้ได้งานเยอะได้งานได้งานมาเยอะๆใหญ่ๆคล่องๆแล้วก็ไม่ค่อยกลัวเรื่องของความ แรงปะทะอะไรเท่าไหร่เพราะเชื่อว่าตัวเองทำได้สู้ได้ตลอดนะครับอ่านี่คือภาพรวมของวิธีการทำงานนะครับมันเด่นก็เลยเอาเอามาใส่เรื่องพูดก่อนนะครับต่อไปบุคลิกภายนอกเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เปิดเผย เปิดเผยตรงไปตรงมาถ้าเกิดว่าได้ได้เปิดตัวนะเพราะว่ามันมีศูนย์ปุ๊บอยากจะเปิดเมื่อไหร่ก็เปิดอยากจะไม่เปิดก็ไม่เปิด คือก็หายไปเลยแต่เจออีกทีนี่คือเหมือน เหมือน เราเคยรู้สึกแบบอยู่มาอยู่ดีคนนี้ออกมาได้ไงแล้วก็มาแบบ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเงี้ยเออแต่เป็นคนลักษณะแบบนั้นแต่งตัวเวอร์วังอลังการมากๆนะครับ <laughs> มีความเป็นตัวเองสูงมากๆแต่งตัวแบบดูใครเห็นปุ๊บนี่รู้เลยว่าโอ้โห คือเห็นปุ๊บทีแรกก็จะนึกว่าอะไรวะแต่พอวิธีอ๋อนี่ตัวตนเขาเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ถามว่าเปิดหน้านี่ดูดึงดูดไหมคือคือถ้าถ้าคุณชอบของที่มันดูเตะตาสะดุดตาอะไรพวกเนี้ย เออชอบอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรเวอร์วังอะไรเงี้ยโอเค <laughs> คุณได้แน่นอน แล้วชอบอาจจะมีอีกเรื่องนึงคือความหวือหวาเออมีความหวือหวามีแต่งตัวที่แบบว่ามันทำให้ ดูดึงดูดอ่ามันจะมีผลอ่าถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้โอเคได้แน่นอนอะไรที่มันดูแบบ คนคนคนส่วนใหญ่เขาชอบกันนะ เออคนคนนี้มีมีแทบจะทุกอย่างนะครับเพราะนั้นมันจึงส่งผลถึงเรื่องบุคลิกอย่างเงี้ยส่งผลถึงเรื่องความรักด้วย คือคนคนที่แบบว่า ใครก็ได้อะไรก็ได้เอาหมดอ่ะ เออมันคนที่แบบมีความมีพลังงานทางเพศสูงมากนะครับอ่าสวัสดีครับคุณนเรศ เป็นคนที่มีพลังงานทางเพศสูงมากๆนะครับแล้วมันก็ไม่มีหยุดนะครับอย่างที่ผมบอกมีหลายก๊อก <laughs> นะครับเพราะนั้นก็ถ้าใครมีเหมือนที่ข่าวมา ข่าวที่ออกมาเมื่อ วันสองวันที่ผ่านมาที่บอกว่าภรรยาแบบ ขอเลิกอ่ะ <laughs> เพราะว่าสามีมีความต้องการไม่หยุดอ่ะเออเออนะประมาณนั้นอ่ะเออนะครับเป็นความประมาณถ้าชอบนะ <laughs> ถ้าชอบแต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรครับส่วนเรื่องอื่นๆในเรื่องของความรักก็คือเขาเป็นคนไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นคนที่เขาเรียกว่าโรแมนติกแต่ถามว่าถ้าความโรแมนติกของเขาคืออะไร คือเขาทำอะไรให้คนคือเขามักจะแสดงออกให้เห็นชัดเจนอ่ะ เออว่าเขารักพูดว่าเช่นบอกรักทุกวันพูดเสียงดังฉันรักเธออะไรเงี้ยแบบ อะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบเรารู้ตัวตลอดว่าเขาชอบเราอะไรเงี้ยเออจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เขาอารมณ์ไม่ดีนะอารมณ์ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เขาก็จะแบบ คำพูดคำจามันก็จะมันก็จะแบบว่าดูเต็มที่อ่ะนึกออกปะเออมีขึ้นกูมึงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันอาจจะดูไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยน่ารักในช่วงที่อารมณ์ไม่ดี <laughs> นะครับ ไม่ค่อยน่ารักมีช่วงอารมณ์ไม่ดีแต่ถ้าช่วงอารมณ์ดีๆนี่ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับก็ก็น่าจะชอบคนเสียงดังถ้าคนชอบคนเสียงดังก็โอเค <laughs> นะครับพลังเยอะอะพลังเยอะ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่เรื่องความรักแต่ถ้าถามว่าให้ระวังเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือเวลาที่ไปชอบใครอ่ะถ้าตัวเขาเองนะไปชอบใครเขาเป็นเขาเป็นคนสายเปย์ไง เขาชอบใครก็ระวังเรื่องใช้จ่ายสตุ้งสตางค์ด้วยนะครับ อ่ะโอเคพอต่อเรื่องนี้ก็ไปต่อในเรื่องของ อ่าการเงินเลยแล้วกันนะครับการเงินเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเรื่องหานะ ทุกเลขที่ที่ผมบอกมาเมื่อสองเมื่อสองสามวันหรือว่าหลายสองสามคลิปที่ผ่านมาที่บอกโอ้หาได้เต็มสิบได้ยี่สิบอะไรเงี้ย คนเนี้ยให้เต็มสิบผมให้ร้อยเลย <laughs> หาเก่งมากครับ หาแบบธรรมดาแปดแปดมันก็หาเก่งอยู่แล้วมันมีศูนย์แปดด้วยความเป็นอันนั้นนะถ้าเรื่องหาเนี่ย ยังไงก็หาได้อะนึกออกไหม หาแบบ มีร้อยมีมีร้อยก็ร้อยมีล้านก็ล้านอ่ะเออมีแบบ เหมือนดีดนิ้วเหมือนธานอสเลยหาเงินอ่ะ แล้วก็ช่องทางเนี่ยถามว่าคนอื่นที่แบบค่อยๆหาเนี่ยอันนี้แบบ หากับ กระจุยกระจายอ่ะแทบตามไม่ทันว่าหายใจไม่ทันนับเงินเป็นวินาทีอ่ะ วิธีหาคือถ้าเกิดว่าอยู่ในจังหวะที่ดีๆนะหาได้เยอะมากครับแต่ถ้าอยู่จังหวะที่ไม่ดี วิธีการหาของเขา คือ เขาจะเป็นคนที่ ยอมเสี่ยง ยอมเสี่ยงเพื่อให้ได้เงินที่มันมากกว่า บางทีก็ต้องระวังนะ <laughs> เออนะครับบางทีเพราะว่าถ้าเกิดในช่วงไม่ดีเนี่ยเขาเป็นคนใช้จ่ายเยอะอยู่แล้ว เป็นอย่างที่ผมบอกเวอร์วังอลังการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเงินไปแลกเงินนะต้องระวังนะครับต้องระวัง เลขนี้มันเหมาะกับธุรกิจที่เกี่ยวกับ ถ้าเปิดอ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงคุณก็ต้องเสี่ยงตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ถ้าไป ไปลุ้นน่ะผมว่ายากหน่อย <laughs> ยากหน่อยเพราะว่ามันจะห้าสิบห้าสิบไง นึกออกใช่ไหมแต่ถ้าแต่ถ้าถามว่าถ้าไปลุ้นแล้ว โอกาสจะได้ไหมเพราะคุณชอบลุ้นไงโอกาสจะได้มันก็มี แต่ผมไม่การันตีว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะการพนันนะครับ การไปลุ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือห้าสิบห้าสิบอะแต่คนรับอะ ห้าสิบก็จริงแต่มันเขาเป็นคนเปิดแล้วเขามีต้องมีทุนอยู่แล้ว เขาก็ต้องแบบเออนู่นนั่น ส่วนใหญ่แล้วถ้าเปิด ส่วนใหญ่แล้วก็คงได้อะนะครับคงได้นะผมไม่ได้บอกว่าได้แล้วเนี่ยบางทีเจ้าเปิดก็เจ๊งก็มี <laughs> นะครับ คือและอีกอย่างนึงกลุ่มเลขนี้เป็นกลุ่มที่ คนอื่นก็ใครๆก็มองว่าเป็นเลขอบายมุข แต่สำหรับผมนะผมเคยเจอคนเลขกลุ่มคล้ายๆแบบนี้นะมีศูนย์มีแปดแปดเนี่ย นะครับอยู่ในเบอร์ธรรมะธรรมโมก็มีนะ ซึ่งผมจะบอกแล้วว่าวิธีการเดี๋ยวผมมันจะเข้าไปสู่เรื่องของวิธีการทำงานเลยอ่าการเงินไม่ได้เก็บเก่งอ่ะเดี๋ยวสรุปการเงินก่อนการเงินไม่ได้เก็บเก่งนะครับแต่ว่าหาเก่งมากครับ อ่าไปสู่เรื่องของวิธีแนวคิดของเขา เขาเป็นคนที่อยากทำอะไรก็ทำ อยากได้อะไรก็ต้องได้ นะครับแล้วถ้าเกิดเขาใฝ่ดี เขาอยากทำธรรมะเขาอยากทำบริจาคทานเขาต้องได้ทำ เออเขาอยากจะนั่งทำสมาธิเขาต้องได้นั่งแล้วก็นั่งนานๆด้วย นึกออกใช่ไหม เออนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวนะครับเลขไม่ได้บอกว่าคุณต้องไปติดอบายมุข ถ้าคุณชอบเสี่ยงเขาอาจจะเสี่ยงเรื่องของเอ้ยเดี๋ยวเรา ลองไปทำบุญที่วัดนี้ดูวัดนี้จะดีไหม แต่ถ้าทำแล้วก็ช่างมันก็วัดเหมือนกัน เสียก็เสียนึกออกใช่ปะ เลขไม่ได้บอกคุณเป็นคนดีที่คุณเป็นคนไม่ดีนะไม่เกี่ยวเลขมันบอกแนวทางคุณแค่หลงในสิ่งไหนคุณก็ไปทำสิ่งนั้นอยากทำอะไรเป็นคนที่คุณอยากแล้วทำสุดด้วยแล้วทำเยอะด้วยไม่ได้ทำน้อย นะครับศูนย์แปดแปดยังบอกว่าเต็มที่อยู่แล้วยังมีศูนย์แปดด้วย <laughs> สวัสดีกับตันตูนครับ แล้วก็ เพราะฉะนั้นวิธีการตัดสินใจคนนี้ เป็นความเป็นตัวเองสูง ถ้าเป็นต่างกันนิดนึงตรงที่ศูนย์แปดแปดเนี่ยจะเป็นคนที่มีพลังเยอะ inner ในการตัดสินใจอะไรเนี่ยไปเต็มที่เลย แต่ว่าเป็นสิ่งที่เขาเห็นแล้วเขาต้องการแล้วเขาอยากทำอะไรพวกนี้เห็นปุ๊บแล้วทำปั๊บอะไรเงี้ย ถามว่าเร็วไหมเร็ว แต่ถ้าเป็นแปดแปดศูนย์เร็วกว่า เร็วกว่าอีกมันเป็นศูนย์น่ะนึกออกไหมมันไปเหมือนมันกระพริบตาแล้วไปเลยอะ <coughs> แนวทางไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ เลขกลุ่มเนี้ยไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับสลับเท่าไหร่แต่ว่า ศูนย์แปดแปดไอ้แปดแปดศูนย์เนี่ยอยู่ท้ายนะเร็วกว่าเร็วกว่าเยอะเลย ไปเร็วกว่ามากแล้วก็วิธีการที่จะไปนำเสนอคนอื่นเนี่ยมันดูคนอื่นเนี่ยเข้าใจได้ง่ายเลยเป็นทางที่ใครๆก็ชอบกันแต่ถ้าเป็นศูนย์แปดแปดเนี่ย เนื่องจากว่าคิดทางอยู่แล้วว่าเออโอเคมันต้องแบบนี้คนต้องชอบแน่ๆแต่พอเอาไปกระจายเนี่ยข้อดีของคนศูนย์แปดแปดท้ายนะข้อดีคือเวลากระจายงานหรือว่ากระจายไอเดียเนี่ย มันไปได้แบบเยอะกว่าครับเยอะกว่าแปดแปดศูนย์หน่อยแต่แปดแปดศูนย์ไอเดียกว้างกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่า มันดีไหม ผมบอกว่าทุกเลขดีหมด แต่ว่ามันใช่ตัวคุณไหม บางคนฟังฟังอย่างนี้รู้สึกโอ้ไม่ดีเลย ไม่ใช่ตัวฉันนั่นคือไม่มันคือไม่ดีกับคุณไงแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ไง เพราะฉะนั้น อีกเรื่องนึงที่ผมเจอประจำก็คือไปเถียงกันดีไม่ดี เลขเสียเลขมีเสียเหรอไม่มี <laughs> เลขไม่มีเสียหรอกไม่มีหมดอายุหรอกมันเกิดก่อนเราเป็นพันปีหนุนมันยังไม่ตายเลยเดี๋ยวนี้มันยังเป็นเลขอยู่เลย ไม่มีหรอกครับเลขเสียเลขดี สำหรับผมไม่มี ไม่มีนะ มีแต่คน จังหวะไม่ดีอ่าดวงตกจิตตกนะครับไม่สามารถควบคุมจิตใจตัวเองได้เลขมันจะไปทางเสีย แน่นอน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคิดไม่ดีก่อนนี่คือพาให้จิตมัน เลวร้ายแล้วล่ะคิดร้ายก็คือจิตร้ายก็ตกเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เช่นกันถ้าคิดดีมันก็ได้ดีหมด อ่าโอเคนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจนะครับหรือว่า ไลน์ หรือ Facebook ได้สวัสดีขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ